สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูเค้กผลไม้ค่ะ หรือว่าฟรุตเค้ก เค้กคริสต์มาสของเรานั่นเองนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ เคยทำให้ดูแล้ว 2 สูตรเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ 3 ค่ะ แล้วก็หวานน้อยด้วย ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เริ่มต้นเรานำผลไม้รวมนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ผสมกับน้ำส้มเข้มข้น 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเกิดเป็นสูตรต้นฉบับเขาจะหมักกับเหล้ารัมนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบน้ำส้มเข้มข้นก็สามารถใส่เป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราพักส่วนนั้นไว้นะคะ แล้วเราก็นำเนยสดรสจืด 70 กรัมค่ะ ใส่ลงในชามผสมหรือว่าโถตีของเราค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ค่ะ และเราก็ใช้เครื่องตีนะคะ ตีจนเขาฟูขาวขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อเราตีเขาฟูได้ที่แล้วนะคะ เราก็ทยอยใส่ไข่ลงไปค่ะ 2 ฟองนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะ ทยอยใส่ทีละฟองค่ะ แล้วตีให้เขาฟูเข้ากันค่ะ ค่ะ เราตีไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะสังเกตไข่แล้วก็ส่วนผสมของเนยเขาจะเข้ากันนะคะ สีเขาจะเนียนขึ้นค่ะ เขาจะเริ่มฟูแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยฟองที่2ค่ะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ฟูเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราพักส่วนนี้ไว้สักครู่มาดูในส่วนของของแห้ง เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา และผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ใส่รวมกันแล้วคนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนลงในชามผสมของเราเลยค่ะ เราร่อนเพื่อให้แป้งเขาฟูเบามากขึ้น แล้วก็ร่อนเอาเศษฝุ่นเศษผงออกนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อย่าตะล่อมนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเค้กของเราเขาจะเหนียวเนาะ ค่ะ หลังจากที่เราตะล่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผลไม้รวมที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมกลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชาค่ะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้เอ๋ใช้เป็นพิมพ์โลฟนะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์เค้กปอนด์ก็ได้ค่ะ สูตรนี้อยู่ที่ 1 ปอนด์นะคะ ค่ะ เราก็ตักใส่พิมพ์ค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อเพิ่มความน่าทานให้กับเค้กของเรานะคะ เราก็โรยด้วยผลไม้รวมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ หลังจากโรยเสร็จแล้วเรานำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 160 องศาเซลเซียส ประมาณ 45 นาที อุณหภูมิและเวลาขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันเนาะ ค่ะ อันนี้ก็อบสุกเสร็จออกมาแล้วค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูเนื้อด้านในกันค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเค้กสูตรนี้นะคะ รสชาติไม่หวานมากค่ะ ก็จะได้รสชาติของความหวานของผลไม้ที่เราใส่ไปด้วยเนาะ มีความอมเปรี้ยวของน้ำส้มเข้มข้นที่เราผสมลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบความเปรี้ยวเนี่ย ไม่ใส่น้ำส้มเข้มข้นก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ เนื้อสัมผัสก็จะออก เป็นเค้กฝรั่งนิดนึงนะคะ เป็นบัตเตอร์เค้กนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูฟรุตเค้กนะคะ เค้กผลไม้หรือว่าคริสต์มาสเค้กนั่นเองนะคะ เป็นเมนูซึ่งทำได้ง่ายๆนะคะ ฝากไว้ให้เพื่อนๆอีกหนึ่งเมนูค่ะ ลองทำกินนะคะ ลองทำเป็นของฝากของขวัญเพื่อนๆดูในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Krua Maenai ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ